สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม Facebook Party นาแฝกนะครับ ช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้าครับผม อ่าเมื่อวันเมื่อวานนี่วันวัน เมื่อวานก่อนนี่เราไปเมื่อวานนี่ ครับฝนตก ครับผม แล้วบัดนี้เชื้อราลงหน้ายาง คือผมทาเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ป้องกันเรียบร้อยแล้วของผม ผมเหลือไว้ครับผม เหลือไว้ประมาณสองแถวนี่นะครับ เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าแค่ฝนตกไม่ว่าจะเป็น หน้าแล้ง หน้าฝนหน้าหนาวหน้าแล้ง หน้าใดก็มีเชื้อราคือกัน ครับผม เดี๋ยวผมที่ พาไปทาครับผม อันนี้ผสมตัวนี้ด้วยครับนี่ ตัวนี้ ทาขาดูสิดอก บ่ได้ทาน้ำยาง ครับผม เดี๋ยวผมขอหยุดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับผม มันย่างไก่อยู่ ครับผม ไปเบิ่งหน้ายางกัน ถ่ายให้เบิ่งก่อนเด้อครับว่าสิทา ครับผม เชื้อรามันเป็นยังไงนี่ครับ เห็นบ่ครับ จะเป็นหน้าใดก็มีเชื้อราทั้งนั้นครับผม นะครับ เบิ่งครับ เห็นบ่ครับ อันนี้วันที่ห้านะครับ วันที่ห้า มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ครับผม นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้งครับผม เหลือไว้มันสองแถวนี่แหละครับ คือมันเป็นแปลงทดลองนะครับ ไว้ เหลือไว้ให้พวกเจ้าเบิ้ง เพื่อให้เจ้าซื้อรู้นะครับผม ว่าเชื้อรามันเป็นจังไดนี่ครับ มันเป็นจังไดเห็นครับนี่ มีคำถามว่า ใส่ยาเร่งนี่ยางมันออกบ่ออกอยู่ครับ ออกแต่น้ำเลี้ยงครับ น้ำยางสิได้หน่อย สมมุติว่ากรีดยางไปเนาะ เอ่อกรีดยางไปแล้วเชื้อรา เชื้อเชื้อรามาลงอยู่ในหน้ายางอยู่ นะครับ ใส่ยาเร่งนะครับใส่เร่งยางมันที่ออก ยางมันที่ออกประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ มันบ่ได้ออกเต็มที่เด้ หลังจากนั้นก็สิเป็นน้ำเลี้ยง สังเกตว่าเจ้าที่คนน้ำกรดต้องแรงต้องแรงต้องแรงดอก ครับผม ตัวนี้เห็นว่า มาย่างเบิ่งครับผม อืมตัวนี้หนักเลยครับ เห็นไหมครับ เต็มเลยครับ หนักเลย นี่ตีสี่แล้วตีตีห้าแล้วครับผม มันกรีดยางแล้วแล้วล่ะแต่ มาเบิ่ง มาย่างเบิ่งครับผม เห็นปะครับ เดี๋ยว ดีพาไปท่าย่างเบิ่งก่อนครับไปท่าถือป๋องเดี๋ยวมันขวม ที่ได้ยา ท่าในกระทะปกตินะครับแบบเก่าที่ผมเคยท่านะครับ อย่าลืมท่าลิ้นเด้อ เห็นไหมครับบริษัทครับ อ่าสัตว์ละ เหลือไปสองแถวครับผม ไม่อย่างครับ แป้งทดลองครับไม่ต้องคิดอย่างมากครับ มันบ่ได้อย่างใจคิดหรอกครับ แป้งทดลองครับ เห็นไหมครับ ฝนตกด้วยครับนี่ ตกประมาณสามสิบนาทีครับ พอผมรู้อยู่แล้วว่ามันสิลงเนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าใจผิด ผมรู้อยู่แล้วว่ามันสิลง เออผมท่ากันไว้แล้ว แต่เนื่องจากว่าต้องเหลือไว้พวกเจ้าเบิ้งไง เออ หันบ่เหลือไว้พวกเจ้าก็บ่เชื่อความข่อยเนี่ย เออ นี่ เต็มอยู่ เห็นปะ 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 โอ้ยตีไม่ยานี่เก็บขาเลย มันเลือดออกแล้วปะ บ่ หนังเหนียวอยู่เว้ย มันบ่ได้หอยพระเด้อ เหนียวของมันเอง เห็นปะครับ พอเชื้อราลงแล้วยางมันที่ออกแบบนี้ครับ ครับผม เดี๋ยวให้สัดสัดก่อน นะ ยางมันที่บ่ค่อยออก ครับผม เนี่ยตัวนี้แห้งหนักเลยเห็นปะ นี่นี่นะ ถามว่าลงหน่อยกับลงหลายนี่มีมีค่าเท่ากันครับเชื้อขันเชื้อราลงแล้ว เอ่อ จากที่ผมสังเกตนะครับและวิเคราะห์นะผมไม่เป็นนักวิชาการนะ ผมว่ามีสองกรณีครับกรณีแรกก็คือ <coughs> เชื้อราเนี่ยมันกินน้ำยางเข้า ครับผมมันเหลือแต่น้ำเลี้ยงออกมาให้ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองก็คือต้นยางมันเก็บน้ำยางไว้รักษาตัวมันครับ ครับผม เก็บน้ำยางไว้รักษาตัวมัน เพื่อที่ มันที่ได้ อันนั้นครับผม เดี๋ยวผม ขอไปเอา อันนี้ท่าให้เบิ้งนะครับผม ดีท่าละ นะครับผม ดีท่าละ นะ ปูดปูดติดปีดเต็มเลย ราชชมพู่ก็มีได้พวกนี้ นะ ราชชมพู่ เต็มเลย มันธรรมดาเด้อเชื้อรานี่ อันที่ทาแล้วแล้วหั่น เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับผม ว่ามันเป็นจั่งใด นะครับ ยังบ่ได้กรีดดอกครับผม ทาไว้ซื่อๆ กรีดฝั่งหนึ่งครับผมกรีดหนึ่งฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวไป โยนใส่หม้องกรีดนะ อันตัวที่ทาแล้วแล้วหั่น ชม ครับผม นี่ครับตัวที่ทาแล้วแล้ว เห็นไหมครับ มันจะเป็นอย่างนี้ โอเคครับผม ขอบคุณครับ รู้สึกว่า โดนแล้วไหมเด็บปองผมก็ยังท่านี่ทิ่มไว้อยู่ เดี๋ยว เอาไว้แค่นี้เอ้ยให้ย่างเบิ่งจักสองสามต้นก่อน ไป เพื่อที่ได้นั่น ครับพี่นี่อันนี้พวกนี้เป็นยางนาตั้มที่ เอ่อ เปิดไว้นะครับผมโอ้ ยางตั้มที่เปิดไว้นะที่เก็บไว้อะครับผม ครับผม เห็นไหมครับ อันนี้ยางว่าสมบูรณ์ครับปิดไว้ ต้นนี้ มันสมบูรณ์ หน้ายางมัน อาจจะตายได้ โอเคครับผม แค่นี้แหละเนาะ เดี๋ยวที่เราเฝ้าท่าละ ที่ไม่โดนไม่ได้หรอก เดี๋ยวมันเป็นแนวอื่น